สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ Channel นี้นะคะที่มีต้นไม้เขียวๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะได้แบบว่าพักผ่อนสายตานะคะ ผ่อนคลายความเครียดกันไปในตัวด้วยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe Like Share นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ ไม่พลาดกันสักคลิปเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตดวงความรักนะคะของเพื่อนๆชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ พฤศจิกายน หกสาม กันนะคะว่าความรักนะคะของเพื่อนๆนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การอ่านหน้าไพ่นี้นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ฉะนั้นมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้ และพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะสลับกันเป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รับชมไว้เพื่อความบันเทิง รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้น อย่าเก็บไปอิน อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ และอย่าเอาการดูคลิปนี้ไปตัดสินใจอะไรในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของคุณนะจ๊ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะ ขอดูพลังงานความรักนะคะของเพื่อนๆ ในช่วงครึ่งแรกพฤศจิกาหกสามนี้หน่อยค่ะ พลังงานความรักในฝั่งของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขอดูหน่อย แปดถ้วยขึ้นมาเลย The Magician สองไม้เท้านะคะ Knight of Wands อัศวินไม้เท้า Ace of Swords นะคะ หนึ่งดาบ พลังงานความรักนะคะของเพื่อนๆนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ เหมือนกับว่า มันมีการหันหลัง เดินจากใครมาหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นฝ่ายหันหลังแล้วเดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือว่ามีคนที่หันหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้ และเหมือนกับมีคนที่อยากจะง้อขอคืนดีนะ อืม มีคนที่อยากจะเนี่ย อยากจะติดต่อสื่อสารนะคะ อยากจะส่งข้อความหาทักหา อยากจะมาง้องอนขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเป็นในฝั่งของคุณที่อยากจะไปง้อขอคืนดีใครสักคน เหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ เหมือนกับกำลังคิดนะ วางแผนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนแบบมีความเป็น The Magician อะเหมือนกับพยายามคิดจะหาวิธีนะคะ หาช่องทางลู่ทางนะ ที่จะแบบว่า เออจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้ยังไงดี อืม เหมือนกับตัวคุณเองก็กำลังใช้ความคิดอยู่ แล้วก็อาจจะ โอ้ลองทำหลายวิธีแล้วก็ได้นะคะ ที่แบบจะกลับไปง้อขอคืนดีใครสักคนน่ะ อยากจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นจริงๆ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าแบบมันยังมีความคิดถึงนะคะ มันยังมีการรอคอยนะ คนไกลอ่ะ คนที่อยู่ห่างไกลกันนะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเขาอาจจะเป็นคนไกล เป็นรักทางไกล เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติ เอ่อ ต่างจังหวัดต่างอำเภอกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลกันนะ ตัวคุณอาจจะรอคอยการติดต่อสื่อสารกลับมาจากใครคนนั้น หรืออาจจะรอคอยการมาพบมาเจอกันของใครคนนั้นอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ในช่วงเวลานี้เหมือนกับตัวคุณเองก็ยังทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะคะ ได้แต่ยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ แล้วก็เฝ้ารอคอยนะคะ รอคอยว่าเมื่อไหร่นะคะ เขาจะให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่คุณจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่แบบเดินจากมา เหมือนกับตัวคุณเองก็รอนะ อาจจะรอให้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขามาง้อคุณอยู่ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะ มันอาจจะมีการแบบ แอบสืบแอบส่องนะ อยากรู้เรื่องราวของอีกฝั่งหนึ่งด้วยอ่ะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะ หันหลังแล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วก็แบบว่า อ่ะ ก็มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มาอยู่ในเซฟโซนนะคะ ก็ไม่ได้ไปยุ่ง ไม่ได้ไปติดต่ออะไรกับเขา ตัวคุณ แต่ตัวคุณเองก็ยังอยากรู้เรื่องราวของอีกฝั่งหนึ่งอยู่อะ ก็ยังแบบว่าขอสืบหน่อย ขอส่องหน่อยอะไรเงี้ย ว่าแบบเขาทำอะไรอยู่ เขาอยู่กับใคร เขาไปที่ไหนทำอะไรบ้าง อะไรประมาณนั้น อ่ะ หรือว่ามันอาจจะมีการที่อยากจะเคลียร์ หรืออยากจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ขอดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยพลังงานในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่เพื่อนๆดิวอยู่ด้วย คบอยู่ด้วย คุยอยู่ด้วย มีปฏิสัมพันธ์ด้วย เขาเป็นอย่างไรบ้าง ห้าเหรียญนะคะ แปดเหรียญ The Hangman โอ้ แขวนตัวไว้เลย แขวนตัวไว้กับต้นไม้ เก้าเหรียญ The World พลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นนะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยอะ่ะ เหมือนตอนนี้เขาแบบแขวนตัวเองไปแล้วอะ่ะ เหมือนเขาแบบ เขาก็ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ เก็บตัวนะคะ ไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใคร แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเขาว่ามีความสุขกับ กับการได้อยู่คนเดียวเหมือนกันนะ เออ ตัวเขาเองนะคะ น่าจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของ เอ่อ การ การงานการเงินเนาะ เหมือนเนี่ยพยายามจะไปแบบ เอ่อ หาเงินน่ะ อืม พยายามจะไปมุ่งเน้นในเรื่องนั้นแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขาเองเนาะ ที่เขาอาจจะต้องดูแลนะคะ อาจจะแบบ เอ่อ ทำค้าขายอะไรประมาณนี้ ค้าขายออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ตัวเขาณเวลานี้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบ ก็อยู่ดีมีสุขนะ พูดถึงตัวเขาเองเป็นเก้าเหรียญเลยอะ เขาเป็นคนที่ดูดี มีออร่า เป็นคนที่ดูสวยดูหล่อ ดูร่าเริงสดใส ดูมีเสน่ห์ และที่สำคัญดูมีเงินด้วยนะคะ ตัวเขาอะณเวลาเนี้ย อืม ตัวเขาอะไปทุ่มเทในเรื่องของการทำมาค้าขาย การทำธุรกิจอะไรของเขานะ ตัวเขาเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าความรักเนาะที่ผ่านมาสำหรับเขาแล้วอะ เหมือนมันเป็นความรักที่เนี่ยมันมีความห่างเหินอะ มันมีความ อยู่ไกลกันด้วยก็ได้นะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ เออ อาจจะอยู่ ต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศกันเนาะ ที่มันทำให้มันมีช่องว่างระหว่างคุณทั้งสองคนเกิดขึ้นน่ะ ที่มันรู้สึกว่าแบบมันเติมไม่เต็มอ่ะ มันมีช่องว่างระหว่างคุณ เขากับคุณน่ะ อืม แล้วมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ ฐานะเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ อาจจะมีคนที่มีฝ่ายหนึ่งที่แบบ มีฐานะดีแต่อีกฝ่ายหนึ่ง เอ่อ ฐานะ ดีน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ และตัวเขาเองเหมือนเขารู้สึกน้อยอกน้อยใจนะในตัวคนรักนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีฝ่ายที่ คอยตามดูแล take care เอาใจใส่อีกฝั่งหนึ่งเนาะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็แบบ ไม่ได้หันกลับมามองคนข้างหลังอะว่าเขารู้สึกยังไงเขายังสบายดีไหม ไม่ได้แคร์ความรู้สึกเขาเท่าที่ควรทำให้ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าถ้าความรักมันยังไม่ดีนะคะ ก็ขอพักไว้ก่อนอะขอแขวนตัวเองไว้ก่อน มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะตัดความรักนี้ทิ้งไปแบบเด็ดขาดนะแต่เหมือนเขาแบบประมาณว่าขอพักไว้ก่อนอะหยุดพักไว้ก่อนถ้า ความรักมันไม่ดีเราก็ไปมีตังก่อนดีกว่าประมาณนั้น แต่ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ วนเวียนเนาะ แบบ อาจจะเคยรักกันเลิกกันแล้วก็กลับมารักกันใหม่แล้วก็เลิกกันไปใหม่อะไรประมาณนี้แต่มันก็ดูแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่การที่จะเลิกกันแบบเด็ดขาดถาวรนะคะเหมือนกับว่ามันอาจจะมีการได้ได้วนกลับมาพบมาเจอกันอีกนะหรือว่าคุณทั้งคู่อาจจะต้องมีการ เอ่อติดต่อสื่อสารอาจจะต้องมีการ contact connect อะไรกันในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรร่วมกัน ก็เป็นไปได้ ทีนี้เราขอดู outcome หน่อยค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่บ้างคะ The Tower Tower ขึ้นมาทำไม The Moon คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมีนนะคะ King ถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าขออีกหนึ่งใบ ห้าดาบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่นะคะมันเหมือนมันอาจจะ มีการ Tower The Moon ห้าดาบ มันอาจจะมีการได้จบปัญหานี้กันแบบว่า มันอาจจะมีการจบของปัญหา แบบชนิดที่ว่าคุณสองคนแบบว่าอยู่ดีๆก็แบบ เออ มันอึมครึมมานานแล้วเนอะมันรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจกันมานานแล้วนะมาจบปัญหานี้กันเถอะเออมาเคลียร์กันเถอะอะไรประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีการ ทักหาส่งข้อความหา เขาอาจจะอยากทักคุณมา หรือคุณอาจจะอยากทักเขาไป มันจะมีการทักทายพูดคุย แต่ก็เหมือนกับว่ามีคนที่ คอยสังเกตนะ คอยสังเกตเรื่องราวเหตุการณ์อยู่นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่เฝ้ามองนะคะ เฝ้าจับตาดูนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะ ว่าเขาอยากจะ take action อะไรกลับมาหรือเปล่า สถานการณ์ของคุณทั้งคู่อ่ะ มันเหมือนมันมีความน่าอึดอัดอยู่ในนั้นนะ เป็นไพ่ The Moon ขึ้นเนี่ย มันมีความอึดอัดไม่สบายใจอ่ะ มันมีความอึมครึม ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มัน มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่มีสถานะกันหรือเปล่า มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะว่าเป็นอะไรกัน หรือว่ามันอาจจะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาอะไรกันนะที่มันมีความขัดแย้งกันเป็นห้าดาบเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไรกัน แล้วก็แบบว่าเรื่องราวบานปลายไปใหญ่โตเลย ทีนี้ The Tower ขึ้นมานะคะ มันก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ว่าอาจจะมีการได้ ยุติปัญหาเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ที่มันเกิดขึ้นนะ แบบงงๆประมาณนั้น เหมือนประมาณว่าแบบ ตอนที่หันหลังจากกันไปก็จากกันไปแบบงงๆนะคะ ฉะนั้นอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันประหนึ่งเหมือนกับว่าไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น แล้วก็แบบ <laughs> ประมาณว่าแบบเออ ลืมมันไปเถอะอะไรประมาณนั้น <laughs> เหมือนอยากจะหลุดพ้นนะคะ จากความอึดอัดเหล่านี้แล้วอ่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคแล้วเนอะ มันไม่สบายใจด้วยนะ ทั้งคุณและเขาอ่ะ ทีนี้เรามาดู สิ่งที่เขาอยากบอกคุณกันบ้างดีกว่า ขอดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณหน่อยค่ะ ห้าใบ ถ้าเขาบอกคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาบอกคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากบอกว่า The Empress ขึ้นมาเลยอะ เด็กถ้วย โอ้ย มีคนอยากง้อจริงๆนะ มีคนอยากง้อ สี่เหรียญ Justice คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลก็ได้นะคะ The Tower ขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ย มีคนอยากง้อ เหมือนเขาอยากง้อคุณจริงนะ เหมือนอยากจะขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ เพราะเขาก็ยังมองว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ย เป็นแบบว่ายืนหนึ่งเลยนะ เป็นคนที่แบบ ที่เขารู้สึกแบบว่า ประทับใจมากในตัวคุณ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีความเพียบพร้อม ดูดีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่การงานก็ดี การเงินก็ดี เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีด้วยอะ เออ สิ่งที่ตัวเขารู้สึกอะ แล้วเหมือนกับว่าตัวเขาเองเขาก็ห่วงคุณนะ มีความห่วงนะคะ ทั้งรักทั้งห่วงทั้งห่วงเลยอะในตัวคุณอะเหมือนไม่อยากจะเสียคุณไปแหละ เพราะว่าถ้าคุณเป็น The Empress เนาะ คนที่เป็น The Empress เนี่ยคือแบบ มันไม่สามารถจะหาใครที่เหมือนกับคุณมาทดแทนแทนที่คุณได้อีกแล้วอะทำให้ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากจะเสียกันไป เหมือนเขาอยากจะได้รับความยุติธรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมา มันก็อาจจะมีการที่แบบว่า เออ อยู่ดีๆก็แบบเนี่ย ได้กลับมาง้อกัน กลับมา เคลียร์อะไรกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เพราะเหมือนกับว่า The Tower มันอาจจะเป็นการที่แบบ ตอนที่คุณสองคนแบบว่า ห่างกันไป นิ่งเงียบกันไป ยุติความสัมพันธ์กันไป ดูเฉยชากันไปอ่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นแบบงงๆเนาะ ที่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยนะ ว่าแบบมันเกิดจากอะไร มันเกิดเพราะอะไร เออ ทำไมคุณถึงแบบ ทำไมคุณถึงแบบว่าตัดความสัมพันธ์กับเขาไปอ่ะ เขาก็ยังงงนะ เหมือนเขาอยากรู้เหมือนกันนะ ว่าแบบไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกิดเพราะอะไร มันเกิดจากอะไร ทุกวันนี้เขายังไม่รู้เหตุผลเลยนะ ว่าคุณน่ะตัดเขาเพราะอะไรอ่ะ แต่เขาอยากจะให้กลับมามีกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ ที่เขาห่วงคุณมากอ่ะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดูแลเขาดีด้วยก็ได้นะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ คอยดูแล คอยห่วงใยใส่ใจตัวเขาเนอะ อาจจะเป็นคนที่แบบ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบใจดีไง โอบอ้อมอารี เป็นคนที่ มีความอบอุ่นน่ะ มีความจริงใจ มีความแสนดีอะ ทำให้ตัวเขารู้สึกเขาไม่อยากจะเสียคุณไปเลยเนี่ย อยากให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมี เดี๋ยวนะ มีชาวอะไรบ้าง ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมก็ได้ด้วยนะจ๊ะ เมถุนตุลกุม มิถุนตุลกุม ชาวราศีตุล ชาวราศีมีน อาจจะเป็นชาวธาตุใดราศีใดก็ได้นะคะ อันนี้อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะ ทีนี้มาดูสิ่งที่คุณอยากบอกเขากลับไปบ้างดีกว่า ถ้าคุณบอกเขาผ่านคลิปนี้ได้ คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่าอะไร ถ้าคุณบอกเขาผ่านคลิปนี้ได้ คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่า ห้าดาบขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> มีการทะเลาะเบาะแว้งกันใช่ไหม ควีนเหรียญนะคะ หกไม้เท้า เดวิล คุณอาจจะดิวกับชาวราศีมังกร จัดเมนก็มา อ่ะ สิ่งที่คุณอยากบอกเขากลับไปห้าใบ เดวิลขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าคุณนะเหมือนคุณเองก็อยากบอกเขากลับไปนะว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนถ้าเขาอยากจะตัดคุณนะก็ตัด เออ ถ้าคุณอยากจะตัดเขา คุณบอกว่าคุณก็ตัดเขาไม่ขาดเหมือนกันน่ะ ตัดกันไม่ได้สักที ทะเลาะกันมากี่ครั้งกี่หนแล้วอะ แล้วก็แบบว่า เหมือนกับ เป็นคู่ที่แบบทะเลาะกันบ่อยเนาะ มันอาจจะมีความไม่เข้าใจอะไรกัน ก็เป็นไปได้นะคะ ระหว่างคุณทั้งสองคนน่ะ หรืออาจจะเป็น มีเรื่องราวของคนอื่นน่ะ บุคคลรอบข้างก็ได้นะ ที่เข้ามา เกี่ยวพันพัวพันกับปัญหาของคุณทั้งคู่อะ เข้ามาแล้วก็ทำให้มันแบบเกิดการทะเลาะโต้แย้งขัดแย้งอะไรกันไปแบบบานปลายก็ได้นะ ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะ บางทีคุณก็คิดนะว่าแบบมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของคุณหรือเปล่า ที่ต้องมาพบมาเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความขัดแย้งทะเลาะอะไรกัน ตัวคุณเองคุณก็อยากจะประสบความสำเร็จในความรักนะคะ เนี่ยอยากจะมีความรักที่ดี อยากจะมีความรักที่มันมั่นคง ไม่ได้อยากจะทะเลาะอะไรกับคนรัก ไม่ได้อยากทะเลาะอะไรกับคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกัน ตัวคุณเองบอกว่าคุณก็ยังคิดถึงนะคะ ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยใครคนนั้นอยู่เหมือนกัน ก็ยังคงถือความรักความรู้สึกที่มีต่อใครคนนั้นไว้อยู่นะคะ ตัวคุณเองก็ยังคิดถึงนะ เรื่องราวในอดีตที่มันผ่านมาระหว่างเราทั้งคู่ และ ตัวคุณเองอยากจะให้มันมีการปลุกฟื้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ให้มันกลับมา ดีกันอีกครั้งหนึ่งอะ อยากจะมีการปลุกความสัมพันธ์ที่มันเคยตายกันไปแล้ว ที่มันเคยแห้งเหี่ยวกันไปแล้ว ที่มันเคยแบบว่าหันหลังจากกันไป อยากจะได้รับการนะคะ ปลุกฟื้นนะ ความสัมพันธ์นี้ให้มันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นไปได้ไหม เพราะว่าตัวคุณเองก็ยังมีความรักมีความผูกพัน มันเป็นทั้งความรักความหลงอะกับคนคนนี้ คุณเองก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมคุณถึงรักคนคนนี้มาก ทำไมถึงหลงคนคนนี้มาก พยายามจะตัดใจจากเขาเท่าไหร่ คุณเองบอกว่าคุณก็ทำไม่ได้สักที พอตัดใจจะตัดใจจากกันทีไร มันก็หวนคิดถึงนะคะ เรื่องราวเก่าๆนะ โมเมนต์ดีๆอ่ะที่เคยมีให้แก่กัน และสิ่งที่คุณอยากบอกเขากลับไปก็คือนั่นแหละ คุณอยากจะให้ กลับมาดีกันเนาะอยากจะให้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะฉะนั้นนะจ๊ะชาวสองจ๋าเดินหน้าลุยนะคะง้อนะคะ อ่ะ คุณก็ยังคงต้องการความรักความสัมพันธ์นี้อยู่เนาะ ส่วนชาวสองเองเขาก็ยัง เขาก็ยังอยากจะ อยากจะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันฉะนั้น มันก็อาจจะต้องมีการง้อกันเกิดขึ้นแล้วนะจ๊ะ อ่ะมันก็อาจจะมีการได้กลับมาดีกันแบบงงๆนะ เพราะว่าเดวิลนะคะมันอยู่ตรงนี้นะ คุณสองคนก็ยังตัดกันไม่ได้จริงๆนะคะตัดกันไม่ขาดนะจ๊ะ ทีนี้เรามาขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆคะ โอ้ใบแรกออกมาสวยงามนะคะ Worth Waiting for นะ ขออีกสองใบค่ะ ฮันนีมูนว้าวว้าวสงสัยจะได้เคลียร์กันได้แบบงงๆนะมันไม่เชิงว่าแบบ ได้เคลียร์กันแบบเข้าอกเข้าใจอะไรกันหรอกนะแต่เหมือนอาจจะมีการแบบ ได้กลับมาดีกันแบบงงๆเนาะเพราะว่ามัน มันมีความรักอ่ะมีความคิดถึงอ่ะคุณสองคนนะคิดถึงกันนะเราดูออกเราเห็น Heart to Heart Conversation อ่าพูดคุยกันให้มันมากขึ้นหน่อยนะคู่ของคุณนะคะ ที่ อะไรที่มันเคยค้างคาใจไม่สบายใจเนาะ ลองพูดลองคุยลองถามกันดูนะคะแบบเปิดใจคุยกันสักครั้งหนึ่งเนาะมันจะได้เหมือนกับเป็นการแบบว่า ทำความเข้าใจกันละกันนะให้มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะ และ ช่วงที่ผ่านมาที่ คุณเองก็ทุกข์ทรมานเนาะ จากการที่แบบ ออกมาจากความสัมพันธ์หรือมีใครที่ออกไปจากความสัมพันธ์น่ะมันก็สร้างความทุกข์ทรมานให้กับคุณทั้งคู่นั่นแหละแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะมันก็เป็นอะไรที่ตัวคุณน่ะก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็คุ้มค่าที่จะรอนะคะ ก็ นะกลับมาเคลียร์กันใหม่นะคะคุยกันใหม่นะจ๊ะถ้าเคลียร์กันได้คุยกันได้นะคะจบสวยนะได้มีเกณฑ์นะคะว่าอาจจะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวอะไรกันด้วยนะ อาจจะมีการแบบได้ไปเที่ยวแบบ กระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นอ่ะ ทีนี้ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ขอไพ่ Magical Time ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆหนึ่งใบค่ะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆคะ Elegant นะคะ โอ้ ช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ มันเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะ ที่ตัวคุณทั้งคู่อะค่ะ เหมือนกับ จะได้แบบว่าไปพบเจอนะ กับความสวยงามของธรรมชาติอะ ที่มันรอคุณอยู่ ในแบบ ในโลกกว้างเนอะ ในข้างนอกอะ มันอาจจะ เป็นการที่คุณทั้งคู่อาจจะต้องเหมือนกับว่า เออหลังจากที่แบบคุยกันเคลียร์ใจอะไรกันแล้วเนอะ ก็อ่ะอาจจะมีการจัดทริปนะคะ ไปเที่ยวนะคะ กระชับความรักกันสักหนึ่งทริปนะ และโอกาสนี้แหละมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีอะที่ให้คุณทั้งสองคนอะได้อยู่แบบว่าท่ามกลางธรรมชาติเนอะอืม ให้ธรรมชาติอะมันแบบว่าทำให้คุณทั้งคู่อะได้มองเห็นถึงความสวยงาม ได้มองเห็นถึงสิ่งดีๆเนอะของ ธรรมชาติของการมีกันและกันน่ะของคุณทั้งสองคนน่ะ ให้มันแบบมีการผ่อนคลายมากขึ้นเนาะ อืม ตัวคุณทั้งคู่นะคะ ก็อาจจะมีการได้แบบว่า เข้าใจกันมากขึ้นนะ มีการแบบ เหมือนกับ ทำความเข้าใจกันได้มากขึ้นน่ะ มองไปในทิศทางเดียวกันได้มากขึ้นนะคะ ประมาณนั้นนะ โอเค อ่ะ ดูแล้วก็มีเกณฑ์ดีนะคะ ขอให้เคลียร์กันได้นะคะ จะได้จบสวยนะคะ แบบไพ่นี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ พลังงานความรักของเพื่อนๆก็เป็นประมาณนี้นะคะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจอยากจะติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัว มีค่าครูนะคะ มีค่าครูนะ แล้วก็ต้องติดต่อจองคิวล่วงหน้านะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็จะอยู่ที่ใต้ description นี้ สามารถแอดไลน์มา สอบถามค่าครู สอบถามคิวว่างกันไว้ได้นะคะ และก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซานะคะ หรือว่าเครื่องประดับหินมงคลนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถเข้าไปดูภาพสินค้าได้ที่หน้าช่องที่แถบชุมชนนะคะ ก็จะมีโพสต์สินค้านะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนดูนะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าดูในชุมชน ดูในโพสต์ชุมชนไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่เพจ Facebook ได้นะคะ ชื่อเพจว่ากัวซาหน้าใสยกกระชับเก็บกรอบหน้านะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ